ของเจ้าตัวนั้น
แม่น สวัสดีครับ หมายเก่าหมายเดิม เจอกันอีกแล้วครับ คลิปหยังบัดที่นี่ โอ้ย เอาเบิ่งอุปกรณ์แล้วกันเนาะ ขนอีหยังมาเนี่ย เต็มกระบงรถเลย เกลือ บักฮุ่งหรือว่ามะละกอ โคก โคก ซ้อน สาก นาว มีด จาน พริก ตะไคร้ นาว กะปิ เขือเทศ พริก ปลาแดก ชูรส ครบ ผักก็มี โอ้ แม่นผักธรรมดาแล้วนี่ ผักดีกรีพร้อมตัวนี้ นี่ สองบั้งเล็กๆ ครับ อ่ะ สองบั้งเล็กๆ เจอกันเมื่อนี้ละ รอเบิ่งเมนูก่อนครับ สิมีหยังเนาะ ปลาเนี่ย อยู่บ้างกำลังการเหตุการณ์ แม่พี่ เอาปั่นดอกไฟ
สามตัว
สามบาทอีหยังพี่
ตึกแม่งยังเก่านี่แหล้ว <laughs> ตึกลงบันไดเลย นี่ปลาหน้านี่แซ่บ
10 ดอกนี่ข้างในผมมักโตเลย
โอ้โห นี่ปลานี่นะ ข่อยโคตรมักเลย ปลายังวะนี่
มักแต่มึงบ่ มาเบิ่งผลงานหน่อย
ตึก 3 บาท โอ้โห มื้อนี้มา
เบิ่งกูได้นี่ดอกนี่ เยอะเลยวะ ปลาหมูบ่เนี่ย เบอร์เห็นแล้วก็ปลาหมู ได้ก็ว่าปลาหมูติ มันบ่ได้ก็รู้
เมื่อวานตึกจนเมื่อย เกือบไข้ในมันยังได้
นี่นะ ธรรมศาสตร์เฮาบ่อึดกินไงพี่ นี่นะดอกนี่นะ
เต็ม
ไม่มากพอดีเดินบ้าน เดี๋ยวมันจะใช้อีก
ภาษามึงอีกแล้ว โทรศัพท์บ่แม่นหายเลยบ่
รวมติดนี่นะ โอ้ มันก็เบิด มาเด้อพี่น้องเด้อ ป่าพันตากพระเอกได้ ลูกเขย ลูกเขยทางกาฬสินธุ์นี่ มาเอาโลด
ผมอยู่คนหนึ่ง
เอาอยู่บ่
ผมรู้สึกว่าผมโหด
แม่งหูอย่างที่ไง โอ้ เต็มเผา มาเบิ่งอะไรตัวเดียว ไม่ได้หลายเท่านั้น
10 กว่าตัวหนึ่ง
หมูเอาละ เอาละ แต่แป๊บก็จะเสียงกันนั่นล่ะว่า
อ่ะ ผลงานสายเปย์
ลาบปลา ลาบปลา
ลาบปลาครับผม ปลาตัวใหญ่ท้องอยู่บ่ มันไข่บ่
โอ้
หามันไข่น่ะกีเด้อ
เองไดลูกเกลือ
ฮะ
ตัวเล็กไข่
ตัวเล็กไข่กูจะบีบออกให้เบิด
บีบใส่ก้อยมันดิ
บีบออกเบิด
บีบใส่ก้อยก็ได้
หัวมันก็จะกีได้นี่
กีให้หยังหัวมัน
เสียบไม้กีน่ะ กินมันมัน
ใส่กันที่เขา
ตัวน้อยๆปลากระแป้งกระเป๋งเขาก็อันนี้
ฟักเนาะมันจังมันแซ่บเนาะ
แม่น ตัวเล็กๆตอนนั่นได้ เขาไปล่างที่หลังคั่วซะกัน
โอ้ง่ายๆฮะ
ผู้เฒ่าก็จะไปหาหมดมื้อก็บ่ได้ว่าซั่น
เว้าบาปเนาะ
อีหลีไอ้เปเล่ไปงุ้มปลาตอนนั้นเนาะเขาเจ้างุ้มหมดมื้อเนาะไอ้เนาะไอ้เปเล่งุ้มเอางุ้มเอาเนาะคราวเดียวได้หลายกว่าเขาเจ้าเนาะเขาเจ้ามาหมดมื้อไปงุ้มเอา10 นาทีจนเขาเจ้าโอ้ให้แบ่งแม่เมียกินเฮียนนะเด้อว่าซั่น <laughs> ทั้งตีนทั้งมือทั้งยุ่มขึ้นมาเทื่อละสามหมู่เนาะ
ตัวซ้ำนี่เนาะ
แม่น
เอาไปตึกแม่ใส่หอยจะได้อีบ่เดี๋ยวไปตึกเอาไหมตัวซ้ำสร้างเขาได้
มา ปลาตึกแหขี้ อันเรือวานมันบ่สายเป
บ่บ่บ่เอา
ขานมุดบ่
มันยันหมด <laughs> ของต่อกระเว้นนั่นแหละ
วานน้ำแต่ฟังตัวนี่ฝนตกเลยนี่
นี่ลาบปลาเอา หัวปลาบ่
หัวปลาครับนี่กีมันเด้อยำ
ฟักลาบ
ไปสายเป
โอ้ยกูฟักน้ำเดียวกันเดี๋ยวอีก
บ่ กระสันใหญ่ของเขาพุ่นก็เด้อ
ง่ายเข้าไป
มาแต่ว่ามันแบกเก่ามืดจักหน่อยมา
สร้างมัน นี่แหละธรรมชาติ
โอ้โห
โอ้วันอยู่สวรรค์
ในนุกเกอร์ มึงเนี่ยพระเอก MV
จังหวะยก
เรียกช้าเร็วมึงเห็นยังวะเนี่ยมึงเผากูวะเนี่ยโอ้โห
ฝนมันตกมา
เออใครเนี่ยเราที่นี่
นี่แหละธรรมชาติ
มาครับพอดีสายเป สีย่ำแซ่บๆเอาเบิร์ดเลยมันมามือนี่
หมู่บ้านนี่ก็สองหมาก
เจ้าหมูหุ้งไม่ใส่นี่
หมูมันเฮียน
นั่นวะ
เมนู0 บาทมื้อเนี่ยไปซื้อยังพุ่นน่ะ
ข่อยนี่ชื่อ
ซื้ออีหยัง
กะเหล่าหัวน้อย
โอ้ยก็บ่เกี่ยว
เอาผมก็ยังซื้อเนาะบ่ได้เด้ผมก็ซื้ออยู่เปิดหน่อย
แล้วก็นี่เด้ผักคงผักหอมหมักบงหมักพริก พวกตะไคร้บางนาวเฮาก็เก็บมาแต่บ้านอยู่ แต่ว่ากับเมนู ประมาณบ่เกิน100 บาทก็แค่แบบว่ามีเหล้าเฮากินเป๊กนึงก็
หาคนมาเบิด
หาคนอิ่มเบิดนี่ ถือคนละ
ปลากับหลายเนาะ
หาคนอยู่สี่
ไปได้ลาบ
สิมีอีก
เดี๋ยวไปเติมหน่อยไล่น่ะ
ลาบเหนียวไว้
บ่อยเจ็บ
อิหยังลาบเหนียวบ่
ลาบ
ก็สิบ่ลาบเหนียวอยู่บ่โคก
ลาบสุกลาบ
ใช่ล่ะใช่ล่ะ
ข้างหลัง
นี่ฮะสายปีดเพิ่นฟักแล้วเด้อนี่เหลือแต่ตำตำแล้วเพิ่นก็สิใส่พริกใส่ผักหอมใส่หยังเข้าไปกันโอ้
นี่ล่ะเมนู
แซ่บกว่าหมูเด้อนี่เมนูนี่
โดดเด่นเลยล่ะ
ไผอยากไผแฟนคลับกันโควิดไทยอยากมามาเลยว่ามาตึก
ตึกเอา ตึกบ่ได้ก็สิซื้อเอา
แม่น
ต้องซื้อ
ซื้อแล้วมันบ่ได้ซื้อตัว
แม่นอยู่แต่ว่ามันบ่ค่อยเฝ้าหน่อยเนาะจังได๋ก็ต้องหายมันได้อะ
เดี๋ยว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 แวะก่อนแวะก่อนยางว่าซั่นน่ะโอ้ โถ หอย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 ปาดโถ
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เบยกขึ้นข่อยถ่ายรูปเด้
โอ้
ถ่ายรูปไว้เป็นน้ำ
ให้ละส่ง
โอ้มันย้อนแสงย้อนแสง
ย้อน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  นี่ทางนี้ทางนี้ใส่ไป โอ้ยันแต่แค่ครับ
นักเลยเนี่ย นั่งนอนเลย
โอ้ อิหยังวะ
มาโอ้
ตาเนี่ย
โอ้
โอ้
เศร้าเลยวะเศร้าเลยวะ
เกิน
เกินวะ
เกิน
โดดออกอีกเยอะมั้ย
โอ้เยอะ
สิบ่ตึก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 มั้ย
ตึกตึกในตะวันลงกระโดดที่
โอ้ต้องเอาไปฝากลูกเมียแล้วนี่
เอาก็แล้วแต่
ผมคนหักลูกหักเมีย
หักลูกเมียปลากูเลยไป
<laughs> ปล่อยบ้านเอาก็ได้ล่ะ
นี่มา
ไป
เออ
ก็อยู่หันกูว่าแล้วมันต้องหลาย
นั่นวะเออโพสมาโอ้โห
เหยียบเอ้ย
เต็มมาเนี่ย โอ้โหบาทเดียวที่นี่
แม่น
ไม่มาที่นี่
เพราะว่าเต็มเผา
เต็มเผาที่ นี่ล่ะมาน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 มือนี่ มา ฝีมือสายเปย์ไม่ธรรมดาเลยครับผม ออก
เออนกว่าปลดนะ
ปลดใส่กันนะ
คาโพสด้วย
หอยก่อนฮะ อ่ะ
โดดขืนมูแต่วันครับ
แม่นบ่
ของพยาบาลท่าน ทางบอล คุณยังมาอีกว่าท่าน
แม่นบ่
ตอนนี้ก็เลี้ยหนี้แล้ววะ
เหลือจังไรยับไปจังไปเอา
เอาความบอลบ่ เป็นบ่ได้ทำเอาเป็นนก
<laughs> ยกสะดุ้งบ่ได้จะเมาสิ
ยังมาอีกว่าท่านว่า
อุ้ยปรากฏตัวนี้
กดปรากฏนี่กดแทน
อย่าให้มันตกสักตีนเด้อเจอกันฮัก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 
เยอะ
นั่นอย่าเด้ออย่าเด้อ โลงไง นี่ฝีมือ
ยังได้ตาเดียวปวด
ปวดเลยที วันหมานกระมูแล้วสายปีมือนี่ มันแหทีเนาะไห้เนาะ
งานปลาในซ้อน้ำไหล
เห็นบ่โอ้ยวันมองน้ำไหลบ่นี่
จะวัดอีกก็ได้บัดโดนเติบ
โดนๆจักหน่อยยังไม่วันติ
แม่
โอ้ยสิวันจักสามเทื่อกับพ่อเมื่อแล้วนี่
สามเพียงก็บ่ถือ
บาทหนึงเลยแม่งโคตรเลย
ปรากฏได้จักตัว
ปรากฏว่า
บาทเดียว
มึงมาเบิ่งบาทเดียว
มังกร เนี่ยดาก
บาทเดียวนี่
บาทเดียวเห็นผล
เดี๋ยวผมแต่ต้องฝาก
ยัง
เขาพูด
เออได้การนึกเอา
เก็บเก็บ
เก็บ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  ถุงยางมาแจ็คข้างๆอ่ะ ถุงยางมาน่ะ
บาทเดียวมึงเบิ่งเอามึงดู
บาทเดียวบาทเดียวบาทเดียวชมเพลิน
โอ้มีปลา
ย่างความ
เก็บเก็บเก็บดันยิก
ใส่จีบน
นอกบ่
ของเสีย
ของเสีย
เอาย่างเบิดแล้วบ่
ป้อมแล้วบ่สายปี
ย่าง
ป้อมแล้วมา
หน่อยก่อน
มาสายปี คือแท้ล่ะ
ลาบลาบลาบ
นี่ครับ ต้องตำแบบ อันนี้คือบ่ต้องห่วงลาบเหนียวเล่นบ่เนี่ย
ลาบเหนียวเราไปคั่วสุก
เอานี่ใส่นำบ่เนี่ย เอาตะไคร้ใส่เลยบ่
ใส่เบิด ใส่เบิดทั้งเบิดเลย ทั้งหอม ทั้งพริก ทั้ง
อันใส่ตะไคร้ก่อนเนาะ ให้มันแหลกไปนำกันเนาะ จั่งหอมไหม มันเข้าเนื้อไหม
ใส่เบิดทุกอย่าง ที่เสียเดียวเลย เครื่องปรุงทั้งหยังมันอยู่นี่
เอา ใส่เลยบ่เดี๋ยวนี้
ใส่เบิดเลย
เอา เบิดก็เบิด ก็คือ
นั่งกระทะเนาะ ล้างด่วน
แล้วเทื่อเดียวเลยมันเนาะ
พร้อมจะกินเลยเด้ เอาเวลามัน
ใส่กระทะ
นี่ โอ้ย หอม
โอ้ ขนาดบ้านมีเครื่องนี่เนาะ
แม่น เดี๋ยวจะเอาน้ำมันก้อยจักหน่อยอยู่
น้ำอยู่ไสเดี๋ยวนี้
นี่ กระทะเขากำลังค้าง
อ๋อ สิเฮ็ดสุกพร้อมบ่
มันก็ต้องก้อยให้ซะเกินได้เล่นตั้งแต่ได้ซิม
เห็นบ่
ปรุง เฮาปรุงห้านี่เด้ เอาละ
เอาละ
หาไทย
เอาละวะ
เอาแล้ว แต่ว่าสิจูฟืนเขา
นี่ นี่
เอา น้ำอุปแดก
แห้งก้อยแห้งแซ่บ แห้งข้นแห้งขึ้น นี่เขาว่า ก็ซ้ำลาบ
เห็นอยู่ โอ้ บ่ไหว
ดูขึ้น
กูก็บ่ไหวคือกัน
เออ ทั้งเมืองน้ำตาก็แตกเบิดละ หน่อยโพดวะ หน่อยโพด ต้องดำมาละ บ่พอเลย อ่ะ ปรุงเลย
ก้อนหนึ่ง
คนร้อน ควรไปเบิด
คนใส่เข้าไป
มันเปิดบ่ออก นี่บ่ เป็นจังซี่บ่ มันสิได้อยู่
มันนอนครับ
ง่ายนะ
โอ้ย ง่ายไปยังไงพี่
ง่ายครับ ไอ้ เอาไปเลยที่นี่ของเราอ่ะ ชูรสอัดลงไป ปลาลงไป น้ำบ่ถึง ก่อยบ่ได้แล้ววะ
เอาโลด ข้อยกินอย่างเดียวล่ะ
แซ่บ เดี๋ยวน้ำร้อนนิดหน่อย มันก่อยบ่ได้ มันบ่ขึ้น มันหอมเลย
หัวก็ไม่ใหม่เนาะ
ครับ จะถากัน ตำหุงต่อแล้ว ต้องล้างพวกนี้ เดี๋ยวทีมงานทั้งหมดมาก ตามไป หากินได้ทั่วไปครับเนี่ย ปลาขาว บาทเดียวเหลือแหละ หามือมัน
หามือมัน
<laughs> มือมันก็จะมือวัน มันตึกลงไป กินเท่าตัว
เห็นปะ
เออ ใส่รถ มันห่วงโอ้ยโอ้ยทางผม ก็ถือบาดสบายบอก สะดุ้ง ดากแล่นเหรอคุณ
โอ้ย ไหวแล้วนะ
ดากแล่นเหรอคุณ ช็อตเด็ด ตักออกนะเหรอ
ตักยัง
ตักกินแล้วเท่า
อยากกินดิ
โอ้ย ตกไม่ยังบอกมึงเฮ็ด มีหอนนักเดียว
กินมา
ปลาเขาก็มีอีก หัวปลา ถือเอาเลยบ่อยู่ สูตรใดวะ
สูตรใหม่
<laughs> สูตรใหม่บ่
เรียบร้อยแล้วครับผม
ก้อยเนาะ
ซิมนะ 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 ซิมนะ
โอ้ แห้งข้นแห้งขึ้น
แม่นบ่ ซิมนะ ซิมนะ ซิมนะ
เดี๋ยว ค่อยคนกัน
บาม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 
เขาจะพากินแบบนี้ ได้ อย่างเข้ม ยังไง
ใส่ไหมน้ำปลาเนี่ย พันใส่มันบ่
ใส่แล้ว
ใส่อีก หลาย
ชูรสพอหรอวะ
อาจจะพอ พอ ตำบักหุ่งไหม
โอ้ย พออยู่ดอก เราบ่พอใส่เบิดตัวอย่างเลย
แม่นบ่
แม่น
โอ้ แซ่บว่ะสายเปย์ แต่ว่าตอนซิมบ่ทันมีน้ำปลาปานใดวะ
เอา
ผู้เฒ่าเขาให้ซิม ซิมบ่
เดี๋ยวพาซิม มา หน่อยปวกเนาะ
เข้มจักหน่อยปะ
เข้ม
เพื่อผักเพื่อหยัง ให้ใส่น้ำปลาอีกบ่แหม
โอ้ย บ่ใส่เลยเนาะ
พอแล้ว
เอาผักใส่ ผักหน่อย พอแล้ว
เอาน้ำปลาใส่อีกเพียง โอเคสัน
ไอ้ไม่อาสาเองเนาะ
มันจะได้กินแล้วเร็วนี่เฮา
แต่ว่าเฮาต้องการดับไฟพวกไหน
ที่แล้วคือดับเลย พุ่นกระตุงน้ำพุ่น พุ่นกระตุงพุ่น
นี่ดิ ไอ้ไม้นี่ดิ
ลิ้นมาหน่อย
เดี๋ยวสิไปจัดการดับไฟก่อน กินไว้หรอก
สุกแล้ว สุกแล้ว สุกแล้ว
บักพริกไหลอยู่บ่
มันยังมีหอดผักหอม
ใช่ล่ะ
ค็อกเทล
ใช่ได้เลยนี่
ใส่ใบตองใบแกง
ชิมนิดนึง
เอาน้ำนะ
แต่ตำบักหุ่งเขาน่ะมีแนวใส่อยู่เด้ มีใบตองใบดีเนี่ย
มันคือลงข่อยจังซี่วะ
มันก็สร้างมัน
น้ำมันไหล
ตามธรรมชาติ
ของตามธรรมชาติจ้ะ
เสี้ยนลังเลยเฮา
นี่ เดี๋ยวชิมมึงดู
ได้การเลยวะ
ทิปเขาหน่อยครับแม่อีกแล้ว
โอ้โห เขาเลย นี่ครับ
ตำบักหุ่งแต่ว่ามึงมาหิว กูก็หิวแล้วล่ะ
เดี๋ยวมันตำบักหุ่ง
มือตากล้องเนี่ย
เป็นไง แซ่บอยู่บ่
ครับ เมื่อก่อนนี้
ครับ
ดิบก็แซ่บบ่
ดิบแซ่บ
มันแซ่บกว่า
เบิ่งแนว
แต่ว่าท่านซิมมัน
บางคนท่านกินซื่อๆ แล้วแต่คนมัก
สองเลย
ไม่ดับควันครับ ดับเพลิง
เอามาโลด มาโลด
เดี๋ยวตาลองกินตับ
มันไงแน่นอนเลย
ให้กับทางมันธรรมชาติ
ส่วนลงโลด
ธรรมชาติ
ไง
ตามธรรมชาติโลด ยาวเลยเฮา ซีรีส์เกาเหลา
บักนาวเจ้าคือเป็นสีอย่างนี้วะ
นาวพันแป้นนะ
พันแป้นบ่ มันสิออกเปรี้ยวหวานบ่ จั่งใด
วะ ผักกัน ให้ละซ้อนกูเดียว มาน่ะ
บ่เห็น จักเอาน้ำมันเลย
ที่เด็ด
จักแก้วเลย
ชูรสใส่ลงไป
โอ้ย มันอีก นี่ นี่ บักลายกะปิ
เนาะ เปิดกระติกไว้ตัว
<laughs> ใส่ปลาแดกบ่
แห้งเลย
ไปกินในบ้านน้ำมา จักหน่อยก็กินข้าวอิ่มก็เข้าในบ้านด้วย
บ่
มา
ค่อยกินอยู่ กัน เดียวเด้อ
ครับแล้ว
โอ้โห
แพ้ยา
วัคซีนบ่
ของเสีย
แพ้ยาขี้คร้าน
เอาเนี่ย
เป็นไง
ผมอย่างเดียว
โอ้ย เดี๋ยวมันแซ่บเนาะ สูตรไปอีกกันนะ ให้พื้นที่ตำฮุงกันนะ มา มาใกล้นี่ ก็
ตำฮุงอยู่เนาะ
กูต้องไปหามึงกันเนี่ย
ว้าย มันมาหามันก็บ่เห็นหรอกเนาะ
บอก
ตามตากล้องนั่นตัว
ซ่อนกูเนี้ยเฮ้ย
ซ่อนเจ้าไปเสีย
ครับ ยังกูได้ตีนกูดีวะ
ไม่เอาโทรศัพท์เข้าห้องไปนั่น พี่ เออ โอ้ย
มาขับ
มื้อใดมื้อนั้นเมนูนี่แหละ
ตัวอีเมีย
มาหลายคนสมควรเลย
ม่วนแล้ว ตึกแหมันม่วนนี่
ตุ้มอีก ตุ้มอีก
ผู้ใดเมียกับผู้นั้นเด้อ ลงไปตึกอีก งุ้มต่อยว่าแจ็คกี้บางอย่าง ต่อเฮายังว่าใหญ่กว่าข่อยเนาะ เขาเจ้าหันบอกบ่ หันบอกบ่ทันว่าซั่น
บ่
มา
งุ้มบักโดนนึงเนาะ
กล้องร่วมกันแม่นหม่องเดียวนี่ อ่ะ เอาขากล้องมายืมให้สายเปย์นะผู้
แต่เบก็บอกขากล้องเขานะ
บ่เอามาแหละ
ขอขานั่นใส่โทรศัพท์ก็ได้อยู่ในถุง อ๋อ เฮ็ดบ่เป็น
ถอดออก
ใส่โทรศัพท์อยู่ในถุง
กูก็มี
เฮายังกินทางหมดก็
นั่งกินทางนี้ล่ะ
ทางหมด
ไป
มันย้อนแสงเนี่ย
ไปทางนี้
ตัวนี้
ทางคุณแล้วมันย้อน
เบากว่าตัวกูอยู่
เฮากินจังซี่
เดี๋ยวมันก่อนทางได้ย้อน
ทางนี้ตัวแดดมันมาถึงไหม
เอาแดดไปทางนี้
ขาดผงชูรส
เออ ทางนี้ล่ะ
ใส่หมด
เขาต้องทายไปจังซี่นะ
เออ กับคุณล่ะไปนั่งกินทางคุณล่ะแม่ เอาอยู่นี่ มา มา ใส่ เอาขากล้องบ่ เอิ้น ให้สาย
จบๆ คนไป
เพราะว่า
ยายซ่า ยายซ่าโปรนะ
ยายซ่าครับผม ยายซ่าเห็นก็ต้องเอามาให้อีกขวดสองขวดเด้อ ไม่เด้อ
อะไรในถุงอะ
เอ้า
เท่ๆ
ไงกู
บรรยากาศบ้านๆ เลย
เอา
เราว่าไอ้แม่ขึ้นมากองลมเลย
เฮ้ย แซ่บบ่ บ่จักบ่ถึง
พูดขึ้นมา
เอาขึ้นมา
เออ ว่าหยัง
กินเบิดเอามีเฮียนเด้อเฮา
บ่จงไว้ ตำบักหุ่งเมนูขาดบ่ได้
มานั่ง มานั่ง หอยอ่ะ มักหอย
อยากมักก้อยไหม
มักก้อยไงเนยเดี๋ยวก้อยได้อยู่
ก็สิบ่คักปานใด
เออ ล้างดีแล้วมัน
เฮ็ดหยังเนี่ยน่ะ ออริจินอลเนี่ย
ลองบักนาวขาดนิดหน่อย
ก็อยาก
สดเลย
น้ำล้างก็ลำบาก
น้ำกินกับบ่มี
กินแล้วก็เมือเฮือน
ไม่กินอยู่บ้าน
แล้วแย่งเขาหรือว่าช่วยด้วยมื้อนี้
แก่งกับตัวไว้ตัวมันแล้วหมองกัน นี่มีที่ดิบเลยเนี่ย
ก็ดิบไปแบบ แบบนี้ของเขา
นี่ล่ะ เมนูบ้านๆ งบหน่อย
ได้หลายเมนูปลาอะไร ลองมึงหรอก
ปิ้งปลาบ่มีผู้กิน
เอาไหม
ไอ้ไม้ก็ไอ้ไม้กลอง
จอแล้ว
เอาเลย
ผ่านมันเหรอ
นี่ที่เด็ด โอ้ หมอด หมอด หมอด
บ่ถึง
โอ้ หอม
ได้คักอยู่บ่ ก้างหลายคาคอเด้อ ตีนยันลงน้ำเด้
ไอ้ไม้
ก้างคาคอ ตีนยันลงน้ำเด้อกู ไป เอาลงไป ว่าเนี่ย แต่มันแซ่บอยู่เนี่ย มันหลายอย่างเนาะ
ทำกันเบิด
หลายอย่าง
ทำกัน ทำกัน แซ่บคนละแบบ
เปล่าเด้อ
เรียบร้อย
เกมแล้วหนึ่ง
เกมแล้วหนึ่ง
อันนี้เป็นคือผู้หลอด
จับไทยเหรอ
ซุมนี้รอดชีวิตครับ อันนี้ล้มแล้ว
ได้ มันกินข้าวแซ่บกินนัวเลย ไปมาเติมอีกกันนะ
ลอง
เออ
อยู่ว่าอยู่ คือบ่คักกระดอวะ
กินมานัก
มารถ เขาบ่ได้โปรโมทเขาดอก โปรโมทเขารถ
โอ้ หูจักแท้หม่องแซ่บไหม
โอ้ย มันคือบ่พริกไอ้ที่แรกเนาะ
คือบ่กิน
มือล้วนๆเลยเนาะ บ่มี
โอ้ย นี่ล่ะ นี่จะอาอย่างเดียวได้ยินเนี่ย
อ๋อ
นี่ก็อาใส่ต้องเถียงกันเจ้าเลย
เลย
บ่กินบ่
น้ำมาที่หุ่นมาดิตั้งไว้ก่อนเถอะ
อุละคำ อิ่ม บ่เดี๋ยวตำหุงนี่
บ่รู้
มาสิเหลือเลย ว่าจะเริ่มต้น
ด่างเส้นบ่ ด่างที่เนาะ
สนุกเก็บไปยังอ่ะ
นี่มันกินง่ายไหม นี่
ด่างนี่บ่
คือด่างสองเส้นหาม ด่างใส่ก็ได้กิน
ด่างลูกน้องไอ้แม่
โอ้ บ่เป็นตาได้กินไว้อยู่
หั่น คันสาดให้ไหนก็ได้กิน
บางที่เจ้าไปซื้อบางยาที่ได้
มาตึกอยู่นี่คือกว่าไหม บ้านละ 2 บาทเอาเมื่อรถ
ครับเด้
บริบาลต้องหัน
ซ้ำปลาเลี้ยงไว้อยู่นี่
บ้านต้องหันเหรอ ก็เลย ได้อยู่ 20 ตัวอยู่โรงยา
บ่ ครับ ยังไงบ้านอีกดอกนึงเจอได้บ่
ต่อ แจกบ้านบ่แตกก็คือมันบ้านแตกก็สิเตรียมแฮมเลยปลา
ต้องดมในบ้านให้นึงก็ได้อยู่ กินข้าวก็แซ่บเลย หาหมอเด้อ ไปกันเลย
อิ่ม
อิ่มเลยก่อน ดูแล้ว
เข้ามาแล้วบ่ฮะ
เบิด
กินทั้งทีก็ดีเนาะ
เดี๋ยวก่อนเกรงใจ
ประหยัดดี
ก่อนเกรงใจเขาดี
มามันกลุ่มเป็นก้อนหมู่คณะ อิ่ม
ม่วนม่วน
บอกเลย
ก็หาไม่
อิ่มกะลุก กูจะเข้าบัดที่นี่ มวยคู่เอกเขาจะเข้าเลย
จัดไป
เงาๆ นี่ก็ตัวน้ำมาที่นี่
เผ็ดดิ
ไอ้ไม่อิ่มก่อนได้เปรียบเด้อ น้ำมันละลายอันนี้ละ น้ำมันละลายก่อนเนาะ
มันก็เผ็ดเนาะ มันก็ฟ้าวไปเถอะ
นี่ครับเมนูมื้อนี้ตำบักหุ่ง ลาบปลาครับ ลาบเหนียว
มา หอยสด
โอ้ นี่เป
ต้องเผ็ดดันๆ ครับ นี่ไง
เอฟ
ว้า ไงรสชาติ
ใส่ไหม เดี๋ยวไอ้ไม้มันสิตึกแหมีฝากเมียว่าซั่น คือบ่ล่ะ แต่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ บรรยากาศลำน้ำลำธรรมชาติครับ หาอยู่หากินแบบบ้านๆครับ ง่ายๆ บ่ต้องซื้อจักบาทปลา ได้ 8 ตันก็มาตึกเอาโลด ถ้าอยากได้ก็เลย อ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ครับ ช่องสายไปเลย แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บรรยากาศอาจจะแล้วดนก็ยังมาเห็นนึงครับ มันสาดนะ อาจจะเข้าโคกเข้าป่าก็ได้ครับ คลิปหน้านะ ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ